ครับมาต่ออีกหนึ่งประเด็นนะครับที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับนั่นคือการบริหารจัดการน้ำนะครับของทางไทยเบฟนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางไทยเบฟก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ามีการให้ความสำคัญกับเรื่องของการบริหารน้ำอย่างยั่งยืนครับไปชมรายงานจากเรื่องนี้เลยครับ
เชิญค่ะ
ทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในการดำรงชีวิตก็คือ น้ำ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้กำหนดนโยบายและแนวทางปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อม ที่มุ่งเน้นการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในขณะเดียวกัน เราจัดทำระบบประเมินผลกระทบจากการใช้น้ำไปพร้อมกับการริเริ่มโครงการต่างๆ ทั้งในระดับโรงงานและชุมชน ผ่านโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการคืนน้ำสู่ธรรมชาติและชุมชน เรามุ่งมั่นให้ชุมชนได้รับน้ำสะอาดอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2566 เราสามารถคืนน้ำสู่ชุมชนและสังคมได้กว่า 340,000 ลูกบาศก์เมตร โครงการลดการใช้น้ำ เรานำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการใช้น้ำในกระบวนการผลิต และการบำบัดน้ำเสีย เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งสามารถลดการใช้น้ำของโรงงานได้กว่า 13% โครงการน้ำดื่มสะอาดเพื่อน้องและชุมชน ริเริ่มให้ชุมชนท้องถิ่นและเยาวชนได้รับน้ำดื่มสะอาด ขยายโครงการไปยังโรงเรียนโดยรอบชุมชนจำนวน 33 โครงการในพื้นที่ 11 จังหวัด เรายังคงมุ่งมั่นปฏิบัติตามนโยบายการจัดการน้ำระยะยาวอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสมดุลระหว่างมิติทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะนำไปสู่การปกป้องทรัพยากรน้ำที่ยั่งยืน ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน
อย่างที่บอกนะคะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำสำคัญมากๆนะคะแล้วก็ครึ่งปีหลังนะคะมีการวิเคราะห์กันแล้วนะคะว่าฝนจะมากคุณก้องช่วงเดือนกันยาตุลานะคะอาจจะเกิดน้ำท่วมหรือว่าอุทกภัยได้ค่ะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีถึงจะเพียงพอนะคะสำหรับคนไทยค่ะ
ครับ อา